วันนี้เรามา on tour บรรยากาศ รอบวัดพระแก้วดีกว่า เจอพระด้วย เจอพระเดินบิณฑบาตด้วย ตอนนี้เวลา ตีห้าครึ่งโดยประมาณ เราจะมาดูบรรยากาศณ เดือนมกราคม มกราคม มกราคม วันที่ ยี่สิบเจ็ด เช้ามืดของวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีรถทหารจอดอยู่ด้วย ทหารมาเข้าเวร มาเข้าเวร เปลี่ยนผลัดเวรกัน อันนี้ส่วนนี้ก็จะเป็นแถว เอ่อ ฝั่ง ใกล้ๆ เกี่ยวกับทหารเรือเนาะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบรอบวัดพระแก้วนะคะ ก็จากเมื่อกี้ไม่ได้เริ่มถ่ายที่สนามหลวงเนาะ ก็สนามหลวงก็มีคนมาวิ่ง อ่า อันนี้ก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายในก็ ออกเวรมายืนรอรถกัน เปลี่ยนเวรกัน เขาเข้าเวรกันตลอดเลยเนาะ เขาทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ เขาเพิ่งออกเวรกันนะ อันนี้ก็จะเป็น มีสายตรวจ ประจำสแปร์ใช่ไหม ภาษาทหารเขาเรียกว่าสแปร์กันหรือเปล่า อ่า อันนี้ก็จะเป็นฝั่งที่ติดกับวัดอีกวัดหนึ่ง อันนี้วัดอะไรนะ วัดอรุณเหรอใช่ไหม เอ๊ะ วัดอะไรเนี่ย ที่ติดกับวัดพระแก้วนี่คือวัดอะไรคะเนี่ย ที่มียักษ์เยอะๆอะค่ะ ที่ดูรายการช่องส่องผีแล้ว เอ่อ เจนยานทิพย์บอกว่ามีวัดพระแก้วเยอะอะค่ะ เอ้ยไม่ใช่มีพระมียักษ์เยอะ วัดเนี้ยค่ะ มียักษ์เยอะนะคะ เป็นแบบว่าที่อยู่ของ เทวดา เทพเทวดาที่เป็น ชั้นยักษ์นะคะ เราก็จะมาดูบรรยากาศรอบๆกัน เพราะว่าเราเดินไม่ถนัด ไม่มีที่จอด ก็เลยต้องขับวน มันไม่มีที่จอดค่ะ ก็เลยต้องขับวน เพื่อชมบรรยากาศ เวลาเรามาใช่ไหมคะ เราก็จะมา ขับรอบวนแล้วก็นึกถึงพ่อรอเก้า ในวันที่พ่อรอเก้า ละ สังขารละ ละร่าง จำได้ว่าวันนั้น เราไม่เชื่อก็เลยต้องมาเห็นด้วยตา มาดูด้วยตา มารอนะคะ เข้า เอ่อ ถวาย ส่งน้ำถวายน้ำ เข้ามาเขาเรียกว่าเข้ามาแบบ เฝ้าตั้งแต่ แรกๆเลยนะคะ ก็คือเป็นแถวแรกๆเป็นชุดแรก ของการที่มา รอพ่อรอเก้ามาจากศิริราช อันนี้ก็จะเป็นศาล ฎีกานะคะ เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายศาลหลักเมืองเนาะไม่เป็นไรเอาไว้คลิปต่อไปค่อยถ่ายก็ได้ สนามหลวงมีคนมาวิ่งแล้วนะคะมี มีคนมาวิ่งแล้ว คนเขา มาออกกำลังกายกัน ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ ข้างหน้านี้ก็จะเป็น ช้างสี่เสียนใช่ไหมสองเสียนหรือเปล่า แล้วตรงนี้ก็เป็นเกาะรัตนโกสินทร์นะคะ เรามากรุงเทพทุกครั้งเราก็จะมาวนเพื่อ ระลึกถึงนะคะแล้วก็มาเนี่ยค่ะ มี เอ่อ แม่พระธรณีนะคะพระแม่ธรณีนะคะอยู่ ด้วยตรงนั้น เดี๋ยวเราจะข้ามไปทางฝั่งผ่านฟ้า ก็ต้องผ่าน จะไปผ่านฟ้าต้องผ่านนี้ค่ะ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ไม่ใช่อนุสาวรีย์ชัยนะคะ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยประชาชนไทย ที่เขาชอบมา นั่นแหละค่ะ สร้างความอันนั้นกัน เราก็จะชิดนี่ไปหน่อยนึงเพราะว่า ข้างหน้าเป็นอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย นี่เช้ามืดนะคะตีห้า ครึ่ง คนกรุงเทพขยันมาก ออกบ้านกันแต่ตีเช้าตีห้าเลย รถเยอะค่ะวันนี้ตั้งแต่เข้ามาทางก่อนถึงดอนเมืองก็คืออยุธยาเนาะ รถเยอะมากรถขนหินขนปูนขนเหล็กขน แก๊สขน สารเคมี รถเยอะมากค่ะวันนี้ทั้งๆที่เป็นวันธรรมดาไม่ได้มีเทศกาลอะไรนะ ในวันที่มีเทศกาลก็รถติด เคยมา เจอสถานการณ์รถติดครั้งหนึ่งโอ้โห ต้องวางแผนดีๆถ้าจะเข้ากรุงเทพวัน เพราะว่าคนอื่นเขาก็เดินทางกันเหมือนกัน นี่เราก็จะมาจอดเพื่อให้แบบเป็นไฟแดงด้วยปกติจะไปเลนนู้นนะคะแต่ว่าวันนี้จะชมแบบว่าอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแบบชัดๆก็เนี่ยค่ะมาเข้าเลนนี้ปกติจะไปเลนซ้ายเลยอืมเขาไปกันแล้วนะเราไปไหมอ่ะเราต้องปฏิบัติตามกฎเพื่อความปลอดภัยของเราเองและคนรอบข้างเรานะคะบนท้องถนนขับตามเลนของเราดีกว่าเพื่อความปลอดภัยช้าหน่อยช้าหน่อยช้าหน่อยแต่ปลอดภัยไม่ต้องไปแข่งกับใครเนาะน่ะเห็นไหมขนาดเราระวังนะเขาก็ยังแบบตัดหน้าเราเพราะว่าเขาต้องการชิดขวาไม่เป็นไรเราก็ค่อยๆไปเราก็ค่อยๆไปไม่ได้ไปแข่งกับใครเขาข้างหน้าเป็นไฟแดงอยู่แล้วแหละไม่ต้องรีบจะรีบไปทำไมนักหนาใช่ไหมอันนี้เดี๋ยวจะต้องวางก่อนเนาะเพราะว่ามันจะอันตรายเดี๋ยวโอ้ยตกลง